สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MaNeko Hobby กับเกม Gundam vs Extreme นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะใช้หุ่นตัว Double O บ้างดีกว่าครับ Double O ผมว่ายังไม่ได้ลองใช้เนอะโอเค Double O อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ โอเค เจอละเจอละ เอา O ตัวไหนดี เฮ้ย ไม่เอาอันนี้ เฮ้ย เคแฮมดีไหม อย่าเลย เอาขวัญตาก่อนก็แล้วกันนะ โอ้โห 3,000 เลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย แต่ละตัว 3,000 หมดเลยอะ ซาบาเนีย ฮารุต ราฟาเอล 2,500 เอาใครดีก่อน อ่ะ ขวัญตาก่อนเลย เอาเป็นชูสติ้งบ้าง
俺は戦う。生きるために。
โอเค เอาฉากไหนดี 1E 1E ก็แล้วกัน ชอบมากเนี่ย ดูกี่รอบก็ไม่เบื่อนะ Double O อ่ะนะฮะ ฉากแอคชั่นผมว่าแม่งทำสุดจริงอะภาคเนี้ยนะครับ โอเค ลุย
これがイノベーターとしての直感なのか。
สี่เหลี่ยมยิง สามเหลี่ยมฟันแน่นอน เสร็จหนึ่งหูท่ามัน ก๊อปปี้เอ็กเซียมาวะ ตวัดฟันแบบเนี้ย
分かり合う
มันเหมือนเอ็กเซียเลย
やらせるものか。なぜ
โอเค เจอกับอามูโรฮะ
分かり合おうとしないんだ。
ไม่มีท่าชาร์จเหรอ สามเหลี่ยมชาร์จได้
正面。クアンタムシステムを作動させる。
โอ้โหเฮ้ย โอ้ใช้ได้ทีเดียวครับ เมื่อกี้ เนี่ยเป็นไอของดับเบิลโอมเรียกอะไร ขวัญตา บีดปะไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไรช่างแม่ง โอเค ยิงก่อน
スーパーナパームを使います。
อุ้ย อามูโลอามูโล
すいません。
เฮ้ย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 
援護頼みます。
เฮ้ยหายตัวได้ โอ้โห <laughs> หายเพื่อมาให้มันฟัน
そこだ。僕にも時が見える。なんだ。アムロです。
จัดการอามูโล
援護頼みます。
เฮ้ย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 ใจเย็นอามูโลกูยังไม่รู้จักปุ่ม เอ้า ชนะแล้ว โอเค เมื่อกี้ทดลองไปแค่ 2-3 ท่าเองนะ สามเหลี่ยมถ้าชาร์จแล้วมันก็จะ เหมือนเป็นร่างไอ้นั่นอะที่ว่ามันใช้ตอนจบอะนะ โอเคฮะ ฉากต่อไป โอเค เรียงไปเลยกันแล้วกัน
本当の平和のため俺は戦う。
โอเคลุย ลุยเฮ้ย
沈め。当てる。ロックオンストラトス。
โอ้ย
正面援護を。
อ๋อมีเรียก lock on ด้วยฮะ โอ้ recharge นานมาก
撃墜する。もらった。撃墜する。迎撃する。
เข้ามาใกล้ๆฟัน เอา
修正してやる。
โอเคคามิว
対話の実現のためお前を倒す。この作戦に賛成なんですか。
โอเคฟันประมาณ4ทีนะ combo ไป
いい加減にしろ。
นี่ฮะ4ที มาดิ1 2 3 4
どうでもいいだろ。
อุ๊ยอีกเหมือนกันฮะคามิว
沈め。頼む。
lock on lock on ยังไม่ทันมาเลยผมโดนสอยล่วงไปแล้ว มาเด้มาเด้ใส่ก่อนได้เปรียบ อุ้ยโดนแล้ว เบรกไม่ทัน นี่เดี๋ยววับ
今は
นี่ มันทำอะไรได้เนี่ยเฮ้ยมีอ๋อมันชาร์จเหรอ โอ้โห
やったのか。
เอาจบอีกแล้วปะโท
家族ともども死刑になるぞ。
เมื่อกี้ใช้ปุ่มR2 นะฮะ แล้วมันก็เหมือนเนี่ยฮะ
わかり
ตัวดาบของมันเด้งออกมา โอเคฉากต่อไป อันนี้เจอใครวะเนี่ยอเล็กเหรอแล้วก็มีเดสไซส์มาด้วยโอเคลองดู เจอ คู่หูเราเป็นอีซัก
これよりミッションを開始する。
นะฮะอ๋อ R2 ยังใช้ไม่ได้ต้องรอชาร์จก่อน เฮ้ย มันมีเกาะ เฮ้ยเฮ้ยเดสไซส์โอ้โห มึงรอไปกี่ทิศวะเมื่อกี้อเล็กอยู่ใกล้ โอ้ย เฮ้ย โอเคโอ้อะไรวะเนี่ยอย่ามายุ่ง
このままミッションを継続する。
หายตัวได้
ソードビット
อ๋อซอสบิตโต ซอสบิตเนี่ย โอเค ทำอะไรได้บ้างซอสบิตอ๋อแล้วก็เก็บ กดอีกทีนึงเก็บ
今は耐える。
ทำได้แค่นี้เหรอ โอเคยังงงอยู่ lock on มาช่วยหน่อย โอ้เฮ้ยยิงแรงอยู่ lock on เอ้าเจอ lock on เหมือนกันฮะ โอเค combo ต่อเนื่องได้
後ろか。クアンタムシステムを作動させる。
อ๋อนี่พอใช้อันนี้ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นไอ้นี่มาฮะอาเลลูยา
将兵の実力
โอเคเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ <laughs> เพิ่งจะเป็น
気づかれないように近づくのも得意なんでね。
เออเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย นี่อ๋อแล้วก็กด R2 เข้าไปหายตัวได้ครับ อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทดสอบอยู่ โอเคเอาบ้าง
クアンタムバースト。
แล้วก็ยิงยังไงยิงยังไงอะ
もっともっとアレックスをうまく扱えるようにならないと。
後ろか。
โถใช้ได้แค่นั้นอะเหี้ย ยังงงอยู่
見せてやるぞ。
โอเคจัดการก่อนจัดการจะชนะละจะชนะละ เฮ้ยเชี่ยมันหลบได้
将兵の実力見せてやるぜ。
ล็อกออนช่วยหน่อย
そこか。撃墜する。切り抜ける。撃墜する。
เวลาก็จะหมดอเล็กยังไม่ตายเหรอวะเนี่ย
将兵の実力見せつけてやるよ。
โอเคยังชนะอยู่
パパ、ママ、私。
俺には
ตอนใช้โหมดทำซ้ำยังงงปุ่มอยู่ว่ามันต้องกดคอมโบอันไหนต่อหรือเปล่า ต่อมาเจอกับ Double X
これがイノベーターとしての兆候なのか。
มา
うまくいったな。
โดนแล้ว เยี่ยม ล็อกออน โอ้โห
撃墜する。
เฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรมันเลย
将兵の実力見せつけてやんよ。
โอเคยิงไกลๆ เอากระสุนหมด อะไรรุยะ โอเคโอเคพอเข้าใจละก็คือมาอยู่ในร่างนี้มันกลับเป็นร่างเดิมไม่ได้มั้ง แล้วก็หายตัวโอเคเข้าใจละ
お願い、私たちの邪魔をしないで。
対話の実現のため
อะไรรุยะเอ้ยล็อกออนช่วย
人はなぜこうも争い続けるのか。
พอมันแปลงร่างแล้วกระสุนมันน้อยลงเลยไออาวุธเนี่ย อุ๊ยเข้ามาใกล้แล้วเหรอ อ๋อโอเค เฮ้ย โอ้ย
仲間がやられたのか。
อุ๊ย มาไม่โดนโอ้ยแค่โดนเอา โอ้โห โอเคห้ามตายถ้าตายโอเวอร์เลย มาทำซ้ำ เอาคืนเอามาเคาน์เตอร์ตายมึง เฮ้ยชิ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  เฮ้ย หายตัวได้เมื่อกี้เคาน์เตอร์ทันครับ <laughs> มัวสุดๆเฮ้ยชนะเปล่าวะโอเค เพื่อนเราช่วยฮะ โอเคเริ่มเข้าใจลูกเล่นมันละ
俺たちはソレスタルビーン。
เฮ้ยเจอกับ Destiny เหรอใช่ปะ อ่ะลุยเลย
ダブルオークワンタ
มากับJustice ฮะ เฮ้ยเยอะว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย3ตัวเลยเหรอ โอเค ศูนย์
後ろか。
มาดิ ต่างคนต่างเกียร์นะ <laughs> มาดิ
ロックオン。
เอาอุ้ยแม่งเอ้ย
ソードビット展開。
โอ้โห
このままミッションを継続する。
โอ้โห แป๊บเดียวเลือดเหลือ100นะ
シルエット。
クアンタムバースト。
อยู่หน้ามาเรีย ผมมันมา3ตัวเลยอ่ะเลก็มาด้วย
ドラグーン敵を捉え正面頼む。ロックオンスタート。
เฮ้ยโอ้ยโดนลุม ลูน่ามาเรีย
ここまでだ。
โอ้เฮ้ยจัสติสก็ใกล้ตายเหรอ
どうして分かり合えないんだ。
เอาจัสติสตายไปก่อนผมอีก
俺たちはトランザム。
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ターゲット発見。行くわよ。
ロックオン。当たれ。迎撃する。もらった。終わらせる。もらった。そこか。
โอ้ ผมว่าผมแพ้แน่เลย เอาคืน ไม่โดนโดนแค่คอมโบเดียว โอ้ยอย่าใบอย่าใบ แพ้เลย ยากจริงฮะ แล้วตัวพวกไอ้นั่นมากันหมดเลยไงลูน่ามาเรียก็มา เลก็มา โอเค วันนี้มาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> ยาลาเลตะ โอ้แต่โอเคอยู่ฮะ สนุกอยู่ดับเบิลโอ อ่ะก็ขอตัดจบไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอคลิป gameplay ตัวอื่นนะครับ สวัสดีครับ